สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน เมื่อวานนี้ SET rebound ขึ้นนิดหน่อยนะครับ เซ็ตปิดที่ 1,272.17 จุด ปิดบวกไป 2.13 จุด คิดเป็นบวก 0.17% โดยมูลค่าซื้อขาย 34,23.09 ล้านบาท อาการก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เซ็ตก็อยู่ในโซนเขียวสลับแดงตลอดทั้งวัน ดีขึ้นในช่วงปิดตลาดเท่านั้น กราฟเซ็ตก็ยังดูดีขึ้น ปัจจุบันยืนที่ 1,272 จุด แนวต้านยังคงอยู่ที่ 1,283 จุด แนวรับอยู่ที่ 1,262 จุดนะครับ อย่าหลุดเส้น EMA 200 วันลงไปเป็นใช้ได้ เมื่อวานนี้นักลงทุน 3 กลุ่ม เป็นฝ่ายเทขาย ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศก็ซื้อไปเช่นเดิม สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ต่างชาติเทขายออกมา 1,454.74 ล้านบาท กองทุนขาย 461.30 ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย 14.13 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศซื้อไป 1,930.17 ล้านบาท ต่างชาติยังเป็นฝ่าย short TFEX ขาย 12,880 สัญญา กองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย long TFEX รายย่อยซื้อ 10,601 สัญญา กองทุนซื้อ 2,279 สัญญา และในภาพรวม program trading robot trade 43.46% มีหุ้น 2 ตัวนะครับที่ฟอร์มดี ได้แก่หุ้นการบินไทยและหุ้น AP ส่วนหุ้นสเตคอนและ TOA ร่วงลงมา ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 7 หลักทรัพย์ 3 ตัวแรกนี่ไม่ค่อยดีนะครับ ติดลบทั้ง 3 ตัว โดย KBank ติดลบไป 1 บาท KTB ติดลบ 50 สตางค์ Advance ติดลบไป 3 บาท ในขณะที่อีก 5 ตัวถัดมา ปิดราคาเป็นบวก โดย TTB บวกไป 5 สตางค์ BDMS บวกไป 10 สตางค์ Delta บวกขึ้นมา 5 บาท SCB บวกไป 1 บาท และการบินไทยบวกขึ้นมา 75 สตางค์ หุ้น True และหุ้น Tisco ราคาไม่เปลี่ยนแปลง หุ้น SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย เมื่อวานนี้ยังคงติดลบต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อวานนี้ติดลบไป 3 บาท 50 สตางค์ ลงมายืนที่ 182 บาท 50 สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุดได้แก่หุ้นสเตคอน ติดลบไป 7% ร่วงลงมา 50 สตางค์ ลงมายืนที่ 5 บาท 80 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 93 ล้านบาท รองลงมาได้แก่ TOA ติดลบไป 5% ร่วงลงมา 70 สตางค์ ลงมายืนที่ 12 บาท 30 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 60 ล้านบาท หุ้น Next Point ติดลบไป 5 สตางค์ ลงมายืนที่ 1 บาท 10 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 34 ล้านบาท และ iRoyal ติดลบไป 8% ร่วงลงมาอีก 43 สตางค์ ลงมายืนที่ 4 บาท 92 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 25 ล้านบาท หุ้นโคโคโค่ทำท่าจะดี แต่เมื่อวานนี้ติดลบไป 25 สตางค์ ร่วงลงมาที่ 5 บาท 15 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 21 ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain มีหุ้นที่ทำราคา ceiling เพียงตัวเดียวนะครับ ได้แก่หุ้น JCKS ดีดขึ้น 6 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 25 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 2 ล้านบาทเศษๆหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่หุ้นการบินไทย บวกไป 9% ดีดขึ้นมา 75 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 9 บาท โดยมูลค่าซื้อขาย 742 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น TFG ราคาดีดขึ้น 16 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 4 บาท 74 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 157 ล้านบาท และหุ้นที่โดดเด่น ได้แก่หุ้น AP บวกไป 5% ดีดขึ้น 40 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 8 บาท 20 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 73 ล้านบาท และ JMT ดีดขึ้น 25 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 8 บาท 50 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 79 ล้านบาท มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ TPCH TTB และหุ้นการบินไทย สำหรับหุ้น TPCH ร่วงลงมาหลายวันซ้อน เมื่อวานนี้อาการก็ดีขึ้นดีดขึ้นมา 3 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 28 ล้านบาท หุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น STA TLI และ BBIK Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta การบินไทยและ TTB Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ AOT Advance และหุ้น GULF ในวันนี้เราจะไปส่องกราฟหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain หลายตัวก็ยังเป็นหุ้น IPO น้องใหม่นะครับ ดีดขึ้นมาทรงกราฟสวย และหุ้นหลาย ๆ ตัว ก็ยังคงดีดขึ้นมาตามผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ที่อยู่ในเชิงบวก บริษัทมีกำไร เรามาเริ่มต้นกันที่หุ้นการบินไทย Thai Airways International หุ้นการบินไทยนี่หลุดแนวรับสำคัญลงไปแล้วนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่8บาท55 สตางค์ร่วงลงไปต่ำสุดที่8บาท15 สตางค์เมื่อวานนี้มี volume เข้า สามารถเบรกแนวต้าน8บาท55 สตางค์ขึ้นไปได้ ขึ้นไปยืนที่ 9 บาท ถัดไปอยู่ที่9บาท45 สตางค์9บาท70 และ 10บาท10 สตางค์ส่วนแนวรับยังคงใช้8บาท15 สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้ายังร่วงลงมาก็มารับที่แนวรับเส้น EMA 200 วัน บริเวณ7บาท85 สตางค์หุ้นตัวถัดไป TFG ไทยฟู้ดส์กรุ๊ป TFG นี่ลงมาพักตัวไม่หลุดแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่4บาท14 สตางค์หุ้นลงมาพักตัวต่ำสุดที่4บาท28 สตางค์จากนั้นก็กลับตัวเบรกแนวต้าน4บาท48 สตางค์ขึ้นไปได้ เมื่อวานนี้ขึ้นไปยืนที่4บาท74 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่4บาท84 สตางค์ใช้แนวรับ4บาท48 สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป JMT Network Services แนวรับสำคัญของ JMT อยู่ที่7บาท35 สตางค์หุ้น JMT ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่8บาท15 สตางค์เมื่อวานนี้มี volume เข้าโดดขึ้นไปยืนที่ราคา8บาท50 สตางค์แนวต้านในวันนี้ก็อยู่ที่8บาท85 สตางค์ใช้แนวรับ8บาท15 สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น AP Thailand หุ้น AP มีแนวรับสำคัญอยู่ที่7บาท35 สตางค์กรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่8บาท95 สตางค์หุ้น AP ลงมาทำจุดต่ำสุดที่7บาท75 สตางค์เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้านะครับ หุ้นดีดตัวเปิดขึ้นมาได้สวย ปิดราคาที่แนวต้าน8บาท20 สตางค์พอดี แนวต้านถัดไปในวันนี้อยู่ที่8บาท40 สตางค์แนวต้านถัดไป8บาท65 สตางค์และแนวต้าน swing high เดิมอยู่ที่8บาท95 สตางค์ใช้แนวรับ7บาท75 สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป IDG หุ้น Indigi IDG ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่1บาท60 สตางค์เมื่อวานนี้ดีดขึ้นไปยืนที่1บาท88 สตางค์โดยมีแนวต้านอยู่ที่1บาท99 สตางค์แนวต้านถัดไป2บาท20 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ1บาท60 สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น BKA Bangkok Asset Intergroup หุ้น BKA ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา 74 สตางค์เมื่อวานนี้มี volume เข้า หุ้นดีดตัวขึ้น พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 97 สตางค์เบรกแนวต้าน 95 สตางค์ขึ้นไปได้แล้ว แต่ยืนราคาไม่อยู่นะครับ ลงมาปิดที่ 86 สตางค์ราคา 95 สตางค์ก็เป็นแนวต้านแรก แนวต้านถัดไป1บาท10 สตางค์ใช้แนวรับ 74 สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น Onsen Retreat and Spa Group Onsen ก็ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่1บาท6สตางค์เมื่อวานนี้มีแรงซื้อเข้ามามาก หุ้นพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่1บาท32 สตางค์ท้ายตลาดย่อตัวลงมาที่1บาท24 สตางค์เทรดเก็งกำไร แนวต้านแรกก็อยู่ที่1บาท32 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ1บาท50 สตางค์ใช้แนวรับ1บาท6สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น JTS Jasmine Technology Solution JTS ลงมาต่ำสุดที่ 23 บาท แล้วก็ดีดขึ้น เมื่อวานนี้ยังคงมี volume เข้ามาสนับสนุน หุ้นดีดต่อขึ้นไปที่ 28 บาท 25 สตางค์ แนวต้านวันนี้อยู่ที่ 29 บาท 75 สตางค์ ใช้ราคาเปิดเมื่อวานนี้ 25 บาท 50 สตางค์ เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่ 23 บาท หุ้นตัวถัดไปหุ้นสกิน สกินแลบอเรทอรี่ IPO น้องใหม่นะครับ ลงมาปรับฐานที่ราคาต่ำสุด 1 บาท 26 สตางค์ เมื่อวานนี้ volume เข้า หุ้นดีดขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 64 สตางค์ ท้ายตลาดลงมายืนที่ 1 บาท 58 สตางค์ เทรดเก็งกำไร แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ 1 บาท 82 สตางค์ ใช้แนวรับ 1 บาท 26 สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น Mastech Mastech Link Mastech ลงมาต่ำสุดที่ 97 สตางค์ จากนั้นก็มีแรงดีดขึ้น 3 วันซ้อน เมื่อวานนี้ขึ้นไปปิดที่ 1 บาท 9 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1 บาท 15 สตางค์ แนวต้านถัดไป 1 บาท 21 สตางค์ ใช้แนวรับ 97 สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้นคิส ราจูคิส อินเตอร์เนชั่นแนล หุ้นคิสนี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ หลังจากเบรก 52 week low ที่ราคา 2 บาท 34 สตางค์ ใครลงมาช้อนซื้อตรงนี้สบายไปเลย หุ้นคิสดีดตัวขึ้นมาทุกวัน เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ 3 บาท 16 สตางค์ แล้วย่อตัวลงมาปิดที่ 3 บาท 12 สตางค์ บริเวณนี้ก็เป็นโซน take profit แล้วนะครับ เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ 3 บาท เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่แนวต้านเดิม บริเวณ 2 บาท 78 สตางค์ แนวต้านแรกในวันนี้อยู่บริเวณเส้น EMA 200 วัน แถวแถวราคา 3 บาท 26 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 3 บาท 42 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น THG THG ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ 7 บาท 60 สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามาสนับสนุน หุ้นดีดขึ้นไปปิดที่ 7 บาท 95 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 8 บาท 55 สตางค์ แนวต้านเหนือขึ้นไปอยู่ที่ 9 บาท 15 และ 9 บาท 40 สตางค์ แนวต้านแถวแถวเส้น EMA 200 วัน อยู่บริเวณ 10 บาท ใช้แนวรับ 7 บาท 60 สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น SEAOIL SEAOIL นี่เบรกแนวต้าน ในโซน 3 บาทขึ้นไปได้ แต่ก็มีแรงเทขาย ลงมาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 2 บาท 78 สตางค์ แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไป เมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อสนับสนุนทำให้หุ้นพุ่งขึ้นไปปิดที่ 2 บาท 92 สตางค์ เทรดเก็งกำไรแนวต้านแรกอยู่ที่ 2 บาท 96 สตางค์ แนวต้านถัดไป 3 บาท 2 สตางค์ ใช้แนวรับ 2 บาท 78 สตางค์ เป็นจุด stop loss แนวรับแนวต้านตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาอาจจะกลับมาเป็นขาลงได้ ถ้าร่วงลงมาจริงๆ มารอซื้อแถวแถวแนวรับเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา 2 บาท 66 สตางค์สำหรับในวันนี้ก็มีหุ้นที่ สามารถเล่นเทรดเก็งกำไรได้หลายตัว ใครรักใครชอบตัวไหน วางแผนเทรดให้ดีนะครับ อย่าลืม stop loss เป็นสิ่งสำคัญ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีนะครับ